สวัสดีค่ะนะคะ kcm อยู่บ้านก็รวยวันนี้นะคะ ก็มาบอกเพื่อนๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าอยู่บ้านก็รวยยังไง อันนี้ของจริงเนาะของจริงกล้องซูมใกล้ๆนะคะ อันนี้ของจริง ไม่ใช่กาโม่เนาะไม่ใช่แบงก์กาโม่นะคะ อันนี้ของจริงนะคะวันตามที่ครูส้มได้บอกนะคะเงินกระเป๋าที่2นะคะ แล้วก็ kcm อยู่บ้านก็รวยทำไมบอกว่าอยู่บ้านก็รวย วันนี้นะคะไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าสมุทรสาครนะคะยังเป็นพื้นที่สีแดงอยู่นะคะ ยังเป็นพื้นที่สีแดงอยู่ดังนั้นเนี่ยก็อยู่บ้านก็ทำงานปกตินะคะ อยู่บ้านทำงานปกติ แต่วันนี้ก็มีลูกค้าสั่งมาเรื่อยๆ เมื่อเช้าถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปลูกค้าไว้นะ ก็มาเยี่ยมชมนะคะ เยี่ยมชม สินค้าแล้วก็ สั่งน้ำมันนวด น้ำตบตา แล้วก็กาแฟวันนี้ส่งลูกค้าเรียบร้อยนะคะ มีน้ำมันนวด น้ำตบตาแล้วก็กาแฟนะคะ คราวนี้ก็ได้เวลาเก็บเงินเข้ากระปุกแล้วเนาะได้เวลาเก็บเงินเข้ากระปุกเนี้ย เดี๋ยวท่านคลังนครปฐม02เขาก็จะมาเปิดนะคะ เราเป็นโมบายเราก็มีหน้าที่ ส่งของให้ลูกค้าแล้วก็เก็บเงิน แต่ว่าครูส้มย้ำอีกทีนะคะ เงินกระเป๋าที่2นะคะ เงินกระเป๋าที่2ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าอยู่ที่ว่าท่านตัดสินใจยังไงนะคะ ในไลฟ์หลายๆไลฟ์ครูส้มได้บอกแล้วนะคะ ตั้งแต่ไลฟ์แรกมาจนถึงไลฟ์ที่9ที่10เนี่ย บอกชัดเจนนะคะ บอกชัดเจนมาก อยู่ที่ว่าเราตัดสินใจลงมือทำเราแต่ตัดสินใจเลือกอะไร วันนี้ครูส้มเลือก ธุรกิจ kcm นะคะ ธุรกิจ kcm นะคะ สินค้ามีหลากหลายตัวนะคะ ที่จะทำเงิน สร้างเงินกระเป๋าที่2สร้างรายได้กระเป๋าที่2ให้กับเรา แต่สำคัญที่สุดนะคะสำคัญที่สุดขึ้นอยู่กับว่าเราตัดสินใจยังไง ถ้าวันนี้คุณคิดว่าเงินกระเป๋าเดียวของคุณพอแล้วก็จบไม่ต้องทำอะไรนะคะก็เสพเงินกระเป๋าเดียวของคุณต่อไปแต่ถ้าวันนี้นะคะ ยังไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ยังไม่รู้จะเลือกอะไรนะคะครูส้มแนะนำ kcm บริษัทโขงชีมูลเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัด ผลิตภัณฑ์มีหลากหลายมากมายนะคะ แต่เราไม่ต้องไปนั่งขายของ kcm อยู่บ้านก็รวยนะคะ เพจนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วครูส้มจะมาแชร์ให้ฟังทำยังไงถึงได้นะคะ สินค้าของเราอ่ะมีหลากหลายตัว แล้วก็เรามีดีและเราบอกต่อ และมันเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ รักษาอาการเจ็บป่วย สินค้าหมวดสุขภาพและความงาม เป็นสมุนไพรที่ใช้กับสุขภาพและความงามนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บเงินกันนะคะ โอเค ขอบคุณและสวัสดีค่ะ